สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้มารอสีข้าวนะคะ มารอสีข้าว จักรถสีสีมาอยู่ป่ะ เอ้ยรถเกี่ยวข้าว วันนี้มารอรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวจะไปหาก๋วยเจ๋ง โอ้สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ มาถึงจังหวะพอดีเลย หาตัดผมไปหายืดผมปะฝน
อ้าว ไปยืดจังไหน เอาเต็มหน้าอยู่
เอา ข้าวก็เต็มหน้าก็เต็ม
นั่นละนั่นละเอาใส่เลย อย่าเคลียร์ออก อย่าเคลียร์ออกจุดใบไม้
ก๋วยเจ๋งจะก่อไฟ
จุดใบไม้ จุด
โอ้ขออยากกินข้าวแล้ว
เออเออนั่นแหละเอาตามสบายทำเลย
โอ้ น่าใช้ตำมะฮุ่งให้ข้อยกินแน่
ฮะ
ไปหาเอาเองก็ได้
ฮะ โอ้ย ป้าเหมย ยายสมควรกำลังสี
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยถ่ายหาอะไร
ยายสมควรกำลังจะ
ตอนนี้เขา
อีปรีนะ
ทำคลิป
อยู่ส่องยายสมควรบ้านกกอกจ้า
ไปดังไฟ ปะไปดังไฟยายสมควร
ตอนนี้ อ้าว
ฮะ
ใครมา
ย่า
ใครมาใครมา
ย่า ถามหน่อยพรุ่งนี้ย่าจะไปนอนโรงพยาบาลเหรอ
ไปวันที่24มัน
เออ
อ๋อ วันที่ 24อ้าวแล้วย่าไม่ไปเที่ยวกับค่อยเหรอ
ไปใส่ เอาอันนี้มาฝาก
ไปเที่ยวน่ะ
ไปเที่ยวไหน ใครมาใครมา
มะขาม
ขนุนมะขามก็อยู่นั่นเจ้าระวังเจ้าหลงอันขนุนกับมะขามเด้อ
นี่ไงแม่นบอก
มะขามด่างนะ
แม่นโอ้มาแล้ว
ไม่ใช่มีปลอกคอด้วย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วขนุน ขนุน ทำไมเปียก
ห่วยลงเล่นน้ำแล้วล่ะ
<laughs> อาบน้ำ
เล่นน้ำบ่
เอาลงเรียนน้ำ
ขนุนลงเล่นน้ำบ่ขนุน
นาแต่เอาขนุนลงอาบน้ำ
ป้าบ่นะเจ๊บ่อาบน้ำนี่นะ
โอ้ยอาบน้ำดีเธอได้ฟื้นขึ้นมาแต่
บ่
เออ
เขาได้หยัง
โอ้ลอยลอยกับเป็นละบ่
เจงจะก่อไฟ
เออร้อยก็เป็นเธอเด้อ
เฮาถาเบิ่งลูกเจ้าสิดังไฟเป็นบ่
เอาผ้าเดียวเฮ็ดหยังมันน่ะนะคนเฮ็ดหยัง
ตะกี้อ่อนแออ่อนแอรถเอาลงอาบน้ำรถซื่น
มาใช้มีหยังกิน
เออ
ได้จักตัวแล้วนะฝน
มี
มะม่วงกวนค่ะ
หยังกินแน่
ได้โตแล้ว
สิเป็นลมแล้วหิวข้าว
นี่เอาขนมครกวะ
อ้าวว่าขนมครกแต่เมื่อวานมันแข็ง
ตอนนี้ก็
น้ำมันแรงอ่ะ
มันแข็ง
เดี๋ยว
มันแข็ง
ยาที่
แต่ว่าก็รสชาติดีอยู่เนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เอาน่ะเสริมก็ว่าไทยขีบเศร้าเศร้าหรอบ่
น่าเสริมว่าอันให้เขาเบิ่งดูหลายบ่ดีเด้
บ่
เออ
เบิ่งปีละเทื่อ
ให้เขาขึ้นหอย
เออ ที่แรกก็อันมื้อสองมื้อจั่งเทื่อหนึ่งต่อไปก็อาทิตย์ละเทื่อ
ต่อไปก็
ต่อไปก็เดือนละเทื่อต่อไปปีละเทื่อ
อ๋อ มันเป็นนั่น
<laughs>
<laughs> เป็นความคิดของแต่
มะขามมาอันนั้นมะม่วงเขาเอสโอเอสเพนนะ
เออบอกมองแพน
มะม่วงเพน
อื
ชิม
เอ
ม
ดูสิคะ
ฟซีมาฝาก
โอ้ย
อร่อยค่ะ
อ้าง
แซ่บบอก
อร่อย
แซ่บ
มาเกี่ยวข้าวเฮออยู่ปะ
เจ้าเอาไปนำเบิ่งไป
ขึ้นไปจะหอม
เพลิน
ซิมแล้วเอาซิมแล้ว
มะม่วง
เอามาแซ่บอยู่เนาะเอาเห็ด
มะม่วงดิบ อืม
เออ
<laughs>
แซ่บอยู่
มะม่วงดิบ
ไม่รู้น่าเสริมกินอะไร
ก๋วยเจ๋งเมื่อเช้านี่นะของอัน ของก๋วยเจ๋งนะเขาลำแทนเหรอเด้อ
ก๋วยเจ๋งปวดแขนยกแขนไม่ได้2 วันแล้ว ไม่ได้ไปรำ
อันลืมจดเอาร้านป้าแตนน่ะนะ
หึ
ลืมจดเอาอันร้านแตนน่ะนะลืมจดเอาแล้วก็
อ๋อ
ร้านแล้วก็อันลูกแอมนะ
อืม
ลูกอันแอมลูกอีนุ้ยนะบางอีเผืออันนั้นนะสองคนเฮาลำ
อ๋อ
ก็เลย นาเดียกับน้องอะไรนะอันนึงนะ
พ่อ
ลูกอัน
ลูกแอมบ่
เออ
อีแอม
นี่แม่
อีขวัญ
อีขวัญ
พี่ขวัญ
เออน้องขวัญ
หน่อยๆเออหน่อยๆเป็นตา
เพราะว่า
เออน้องขวัญนะ
ก๋วยเจ๋งปวดแขนฉีดวัคซีนมาแล้วยังยกแขนไม่ขึ้น
เออ เออนั่นแหละเลยเอาน้องขวัญกับน้องอันนั้นแหละลำนั่นเมื่อเช้าเนี่ยมันเกินไปย่าเอาเข้าซะ แทน มันเด็กมันเกิน
เอาเก้าอี้นั่ง
มันเป็นอย่างเฮ้ย เอาเขาทายอันนี้เฮ้ยเขาทายอัน คุณว่าเคี้ยวข่อยโจ๊กเป็น เคี้ยวข่อยโจ๊กด้วย ขอบคุณ ขอบคุณมากมาก มะขามมะขามลืมแล้วบ่ ลืมเดี๋ยวละบ่มานอนหน้าสองสามคืนลืมแล้วบ่
รอดูว่าก๋วยเจ๋งจะก่อไฟติดไหม
มาแม่
ไอ้ที่ก็มีสามหน่วยนี่มันใส่อยู่บ่
มะขาม
พ่อเมียได้แล้วตัวนี่
ไปนะ อืม
ฮ่า
ว่า
<laughs>
อันไปอันนั้นน่ะ ไปทอดกฐินมื้ออื่นเนี่ยได้ไปอยู่วันที่23
ฮัลโหล
24ได้ไปแต่เช้า24บ้านเถอะเลย
ฮัลโหล
จาก
โอ้ยจบเถอะเด้อจบเถอะเด้อ
ทำกับข้าวรอพ่อกับแม่
ทอดไข่ให้กินก็ได้ย้อนนะเด้อ
เอาอย่างมาเชื่อ เอาอย่างมาเชื่อ
เอาใบไม้นะลูกใส่หลายๆคนใส่
พอเก่งเอา แนวขับเมือรถไถไปอยู่บ่
มัน
หืม
แนวขับเมือรถไถนะ
ครับผมอะ
คำเอิกรถไถ
คำท้องรถไถคำเอิกรถไถ
จากอยู่บนเนี่ย
ทั้งเบิดได้สักกระสอบ
โอ้ อยู่ที่เฮือนพู้นแหล้วเขาเอามือเป็นนะ
อยู่เฮิน
ตะกี้หลายแต่นี่เนาะของเฮาสองตะกี้
บตาได้สักร้อย
นี่นับอยู่ใด
ตะกี้เฮ็ดสองอันตะกี้จักไปใส่เบิด
โอ้ยยังกองเจ้าพูดเต้นทุนอยู่เนาะยัง
ตาปังเฮ็ดให้สองอัน
แล้วเอาอันละเป็นล้อรถไถจะเอารถไถลงไปแก้แต่พุ่นน่ะมันไก่
ไม่
เสื้อล้อเล็กลงไปแก้
เออมันมีเสื้อรถเล็กไม่ได้แล้ว
ทหารก็ไม่เห็นเช้าน่ะ
อยู่เฮินบ่โอน
เออตะกี้น่ะกันนะได้เข้ามาเอาเลยนะ เข้ามาเอาเลยละเป็นล้อเลยเอาล้อเล็กลงไป
อ่ะติดแล้วเด้เก่งแล้วเก่งแล้วลูก
รถไถ สามขั้นรถไถสองสามขั้นไม่ได้
อืม
เก่งแล้ว
ไม่ได้ทิ่มไปเบิด
แล้วอันมันดังไฟไอ้เผือ
มันมีแม่นละ
ปิ้งกบมันนี่เพชรฆาตไปแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ย คือว่าเป็นลูกปืนแตะ
โอ้
มันก็เลย
มันจะไปเอาอย่างอะไร
<laughs> ไปเอาหยังก่อนไปเบิ่งเจ้า
โอ้บ่ไปแล้ว
โอ้เธอ
คันอยู่น้ำซุปนี่บ่ได้กินหยังดอก
เวน
<laughs> พ่อเฒ่าอันนั้นมา ไผปิ้งกบเป็นเจ้า <laughs> อันนั้นเอาเบิด
เออ
มาเอาแต่ข่อย
มันจัดการหมดสิ
อืม
เราอยู่เมืองมันเฮ็ด
เก่งแล้ว
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยมาเก่งจังเลย
เก่ง อ่ะโลกระบาดเจง
ลูกแล้วลูกแล้วเก่งจังเลย โอ้ยนางบื้อบื้อ
เก่งจังเลยแล้วผู้ถ่ายมาถ่ายที่อย่างนี้ลงไปถ่ายโอ้โห ลงไปถ่ายคือเขาแล้ววะมันจัง
ค่อยถ่ายอยู่นี่ก็เสมือนว่าค่อยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละพ่อ ค่อยซูมเอา
ข่อยบ่ได้ซูมข่อยซูมบ่เป็น
เอามือแตะแล้วก็ขยายออกแม่
เด้เนาะ ซูมให้หยัง
นี่ก็จะซูมแบบนี้
อ๋อ
มือ
แต่ใส่ก็ได้
อ๋อของเจ้ามีแต่แตะขยายออก มันเห็นอันนี้ มันเลนมันเล็ก เลนมันได้น้อย มันไม่มีเลนวาย
โทรศัพท์บ่เก่งเนาะ
เอ้ยโทรศัพท์บ่เก่ง โน่นน้ำฝนกะ ซิดเอาปลา
โอ้ยทุกคนหากินหาอยากหลายเถอะเด้อ ลูกน้อยหอยสังกะ ดังไฟ
มาล้อรถไถซอยหาตะกิดนะ
โอ้ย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 
เนี่ยมันจะแก้เขาขึ้นมาได้นะ
เอาน้าแต่ก็ได้บ่
เออแต่ก็ได้ปลาเดี๋ยว
ปลา ด หากินกุ้มลูกกุ้มเมียแล้วตัวนี่ พ่อเอาลูกเอาเมียแล้วล่ะ
สายฝนสู้สู้ สายฝนสู้
โอ้ย บ่ได้จักโตฝนเฮา หลานดังไฟถ่าเลยเด้อ หลานดังไฟถ่า ไฟสิมอด สิเบิดก่อนล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ่ากินข้าวก่อน